สถานที่ที่พระอรหันต์ไม่มีวันลืม ในพุทธประวัติได้บันทึกเรื่องราวอันน่าฉงนไว้ว่า หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ภายใต้ต้นศรีมหาโพธิ์แล้ว พระองค์ทรงลืมตาขึ้นมา ได้ทรงรำพึงถึงสถานที่ที่พระองค์ได้นั่งตรัสรู้อยู่นี้ว่า เป็นสถานที่ที่มีคุณค่าต่อพระองค์มาก เป็นที่แห่งชัยชนะของพระองค์ เป็นที่ที่พระองค์นั่งแล้วทำให้ความปรารถนาของพระองค์เต็มบริบูรณ์ พระองค์จึงตัดสินพระทัย นั่งอยู่ภายใต้ต้นโพธิ์ต้นนั้นต่อไปอีก7 วัน โดยไม่ยอมลุกขึ้น ในตำรากล่าวว่า พระองค์นั่งเสวยวิมุตติสุขในที่แห่งเดียวนี้ตลอด7 วัน เมื่อประทับนั่งครบ7 วันแล้วก็ทรงลุกขึ้นไปยืนทางด้านทิศเหนือติดกับทิศตะวันออก ซึ่งเยื้องจากตรงที่ประทับนั่งไปเล็กน้อย ทรงหันหน้ามามองตรงที่พระองค์นั่งตรัสรู้นั้น ทรงดำริว่า เราได้รู้แจ้งแทงตลอดพระสัพพัญญุตญาณณที่ตรงนี้ แล้วพระองค์ก็ยืนจ้องที่ที่พระองค์ตรัสรู้นั้นโดยไม่กระพริบตา ดังนั้นสถานที่ตรงนี้จึงถูกขนานนามว่าอนิมิสเจดีย์ เมื่อพระองค์ได้จากที่ตรงนั้นไปแล้ว ในกาลภายหลังได้ทรงตรัสถึงสถานที่ที่พุทธศาสนิกชนควรไปกราบไหว้และระลึกนึกถึง ซึ่งเรียกว่าสังเวชนียสถาน ซึ่งมีอยู่4ที่ด้วยกัน หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือสถานที่ที่พระองค์ประทับนั่งตรัสรู้นั่นเอง ครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ได้ให้ข้อสังเกตว่า ทำไมต้นโพจึงถูกยกขึ้นเคียงคู่พระพุทธศาสนา และกลายเป็นต้นไม้ที่มีมนต์ขลังมีความพิเศษอยู่ในตัว ก็เพราะเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าอาศัยร่มเงานั่งตรัสรู้นั่นเอง ต้นโพจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แทนการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ที่พุทธศาสนิกชนต่างก็ให้การยอมรับนับถือตราบเท่าทุกวันนี้ โดยเฉพาะต้นโพที่พุทธคยาประเทศอินเดีย อันเป็นต้นโพที่พระพุทธเจ้าได้อาศัยร่มเงานั่งตรัสรู้นั่นแล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนพระอริยสงฆ์แห่งวัดป่าบ้านตาด ท่านได้กล่าวถึงเรื่องราวแห่งสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ว่าเป็นที่ที่มีความลึกซึ้งมากในหัวใจของพระพุทธเจ้า โดยท่านได้เปรียบเทียบให้ฟังถึงสถานที่ที่ท่านได้บรรลุธรรมว่าเป็นสถานที่ที่มีความลึกซึ้งในหัวใจของท่านเช่นเดียวกัน สถานที่ที่หลวงตามหาบัวบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ คือสถานที่ที่อยู่ในบริเวณหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนคร โดยองค์หลวงตามหาบัวได้กล่าวไว้ในยามที่ท่านชราภาพว่า การเกิดการตายที่ทับถมกันนี้ของเรามายุติลงที่หลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์ ฟ้าดินถล่มที่นั่นละ พูดให้มันชัดเจนเสีย เป็นอยู่หลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์เวลา 5 ทุ่มเป๋งเลย วันที่ 15 เดือนพฤษภาคม 2493 สว่างจ้าครอบหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์ มองไปที่ไหนว่างหมด ไม่มีอะไรเหลือเลย โอ้โห เป็นอย่างนี้หรือ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้ละเหรอ อย่างนี้ละเหรอ พระธรรมเป็นอย่างนี้ละเหรอ เรื่องภพเรื่องชาติขาดสะบั้นไปพร้อมๆกันหมด ไม่มีอะไรเหลือเลยอยู่ในหัวใจ นั่นละกิเลสขาดสะบั้นลงจากใจ เราไม่ลืมนะ วัดนี้จึงเป็นวัดที่สลักปักลึกในหัวใจของเรามากทีเดียว ไปทีไรต้องจ้องอยู่นั่นละ แต่ทุกวันนี้มันขึ้นข้างบนไม่ได้ ก็ไปอยู่ที่ศาลาข้างล่าง แต่ก่อนไปปั๊บขึ้นเลย ไปชมอะไรพูดไม่ถูกละ ชมธรรมอัศจรรย์ของเราที่เป็นในที่เช่นไร มันจะวิ่งเข้าถึงนั้นเลย แต่เวลานี้ขึ้นไม่ได้ มีแต่มองไปด้วยจิตเท่านั้นละ เห็นบุญเห็นคุณวัดดอยธรรมเจดีย์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา คุณอันนี้ฝังลึกมากทีเดียว เราระลึกย้อนหลังไปหาพระพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสรู้ใต้ต้นโพใหญ่ ได้ทรงถือเอาต้นโพเป็นคู่เคียงของพระพุทธศาสนา เพราะพระองค์ทรงเห็นบุญเห็นคุณของต้นโพใหญ่นั้น นี่ก็เห็นบุญเห็นคุณของธรรมกองใหญ่ ธรรมธาตุขึ้นที่นั่น จึงไม่มีวันลืมเลย นอกจากองค์หลวงตามหาบัวแล้วก็ยังมีหลวงปู่ขาวอนาลโย พระอริยสงฆ์แห่งวัดถ้ำกลองเพล จังหวัดหนองบัวลำพูอีกองค์หนึ่ง ที่ท่านก็มีความรู้สึกไม่ต่างจากองค์หลวงตามหาบัวเลย ในวันที่ท่านได้บรรลุธรรมเข้าถึงวิมุตติหลุดพ้น ณ กระต๊อบมุงหญ้าคาหลังเล็กๆกลางป่าเชิงเขาใกล้ๆกับทุ่งนาของชาวบ้าน ตำบลโหล่งขอด อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เหตุการณ์ในค่ำคืนแห่งการบรรลุธรรม ในอิริยาบถนั่งณกระต๊อบหลังน้อยที่ชาวบ้านผู้ศรัทธาได้สร้างถวาย ให้ได้อยู่อาศัยหลับนอนหลบแดดหลบฝน ก็เป็นเหตุการณ์ที่องค์หลวงปู่ขาวอนาลโย ท่านจำได้ดีไม่มีวันลืม ท่านบอกว่าแม้แต่เวลาที่จะต้องจากกระต๊อบหลังนั้นไปเพื่อเดินทางจาริกไปในที่อื่น ก็ไม่วายต้องหันหลัง กลับมาเหลียวมองดูกระต๊อบหลังนั้น แล้วแล้วเล่าเล่า ปานประหนึ่งว่ายังตัดความอาลัยอาวรณ์ไม่ขาด แต่ความจริงแล้วหัวใจท่านในตอนนั้นพ้นจากทุกสิ่งอันเป็นสมมุติไปหมดแล้ว แต่เพราะความเห็นค่าเห็นคุณของสถานที่ตรงนั้นต่างหากที่ทำให้ท่านต้องมีความรู้สึกเช่นนั้น เป็นความรู้สึกอันลึกซึ้งอยู่ในหัวใจและเด่นดวงอย่างไม่มีวันจืดวันจาง คาดว่าครูบาอาจารย์รูปอื่นๆที่ท่านได้บรรลุธรรมในที่ต่างๆ ก็คงจะมีความรู้สึกไม่ต่างจากองค์หลวงตามหาบัวและหลวงปู่ขาว ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ชอบศึกษาเรื่องราวของครูบาอาจารย์พระป่ากรรมฐาน ก็น่าจะเคยอ่านเจอมาบ้าง ครูบาอาจารย์บางรูปบางท่านถึงขนาดสั่งให้ลูกศิษย์ลูกหาคนสนิททำป้ายติดเป็นอนุสรณ์ไว้ในที่ที่ท่านบรรลุธรรมเลยก็มี อย่างเช่นหลวงปู่แฟบสุภัทโท ครูบาอาจารย์บางรูปก็ไม่ได้สั่งให้ทำป้าย แต่จะพาลูกศิษย์ลูกหาไปเยี่ยมชมสถานที่นั้นๆ อันเป็นสถานที่ที่สำคัญทางจิตใจของท่าน เพราะระลึกนึกถึงอย่างไม่มีวันจืดจาง แต่อย่างไรก็ดี สิ่งเหล่านี้คือความละเอียดอ่อนที่ยากต่อการเข้าใจสำหรับปุถุชนผู้ไม่เป็นเหมือนกับท่าน ดวงจิตที่เวียนเกิดเวียนตายมาตลอดอนันตกาล เมื่อได้มาถึงจุดสิ้นสุดอวสานปิดฉากปิดตำนานลงณที่ตรงใด จะให้ลืมที่ตรงนั้นไปแบบง่ายๆ มันก็คงเป็นไปไม่ได้ ผู้มีธรรมเต็มหัวใจเท่านั้น จึงจะเข้าใจหัวใจของผู้มีธรรม หวังว่าเรื่องสถานที่ที่พระอรหันต์ไม่มีวันลืมนี้ จะพอเป็นคติอันดีงามให้แก่ทุกๆท่านผู้เข้ามารับชมรับฟัง อย่างน้อยๆก็เป็นกรณีตัวอย่างเอาไว้ศึกษาเรียนรู้ จะได้ไม่กล่าวตู่พระอรหันต์ว่าเป็นเหมือนกับตอไม้ ท้ายสุดนี้ก็ขอขอบคุณที่สละเวลามารับชมรับฟังนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอให้ผู้ฟังทุกๆท่าน จงสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ขอให้ได้มรรคผลนิพพานในกาลข้างหน้าโดยเร็ววัน ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ